หลังจากเริ่มต้นฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า-สองพันยี่สิบหก ทรู บี จี สเตเดียม ถูกใช้งาน สอง สโมสร ก็คือสโมสร บี จี ประทุม แล้วก็ True Bangkok United หลังจากที่สเตเดียมแห่งนี้ปรับปรุงช่วงระหว่างเบรกซีซั่นนะครับ ก็ดูเหมือนว่าจะใช้งานกันอย่างหนัก และหญ้ายังไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ประจวบเหมาะกับทั้งคู่มีโปรแกรมทำการแข่งขันฟุตบอลทั้งถ้วยเอเชีย แล้วก็ถ้วยอาเซียนอย่าง Shopee Cup ด้วยนะฮะทำให้เห็นภาพล่าสุดว่าทางสนาม ทรู บี จี สเตเดียม ได้นำผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการเปลี่ยนพื้นหญ้า อย่างบริษัท Golf Course Specialist นะครับ ที่ดูแลสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดปรับสนามธรรมศาสตร์รังสิตดูแลแพทสเตเดียมก่อนเปิดซีซั่นนะฮะ แล้วก็ดูอีกหลายสโมสรในฟุตบอลไทยนะครับ ได้ทำการมาเปลี่ยนหญ้าตรงบริเวณประตูหน้าเขตหกหลานั่นเองนะครับ แล้วก็ใช้เวลาเปลี่ยนอยู่ไม่กี่วันเท่านั้นเองนะครับสองสามวันก็กลับมาลงสนามในรายการ Shopee Cup ที่ทีมบีจีประทุมนั้น เอาชนะกงอันฮานอยไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ แทบจะดูไม่เห็นความแตกต่างของการเปลี่ยนพื้นหญ้าหน้าปากประตู โดยที่ใช้เวลาในการเปลี่ยนเพียงแค่สองสามวันเท่านั้นเองนะฮะแม่ก็เรียกว่า บี จี ประทุมเนี่ยค่อนข้างคิดเร็วทำเร็วแล้วก็ตัดสินใจเร็วจริง ๆ นะครับแฟนคลับแทบดูไม่ออกเลยว่ามีการเปลี่ยนหญ้าหน้าปากประตู แล้วก็ใช้แข่งขันแบบเนียนๆเนี่ยแหละฮะ <laughs> สุดยอดจริง ๆ ครับสำหรับสนาม ทรู บี จี สเตเดียม ในซีซั่นนี้